นิยาย ตำนานผู้วิเศษ จากชายขี้ขลาดสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง กลายเป็นตำนานแห่งโลกผู้วิเศษ การเดินทางที่ยากลำบาก ผ่านกองเลือดปีศาจและจิตใจของผู้คนที่ชั่วช้า เซี่ยซีหาน เขาเดินอยู่บนเส้นทางเช่นนั้น จากหนังสือโบราณประหลาดในร้านขายของเก่า เซี่ยซีหานพบว่าตัวเองที่ถูกส่งตัวไปยังโลกที่แตกต่าง มันเป็นดินแดนที่มีสิ่งที่เรียกว่าผู้วิเศษ เซี่ยซีหานคือชายที่รักในความเกียจคร้านและใช้ชีวิตดุจตัวมอดในถังข้าวสาร นอกจากนั้นเขายังขี้ขลาดและมักเลือกที่จะไม่สู้คน แต่ตัวเขากลับไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ ในโลกแห่งผู้วิเศษ แม้เซี่ยซีหานไม่ต้องการเป็นหรือยุ่งเกี่ยวกับเหล่าผู้วิเศษ แต่การเป็นผู้วิเศษกลับเป็นทางเดียวในการที่จะทำให้เซี่ยซีหานมีชีวิตต่อไปได้ นั่นเพราะเขากลายเป็นคนที่ถูกคำสาปของปีศาจ มีแต่พลังของผู้วิเศษเท่านั้นที่จะรักษาเขาได้อย่างสมบูรณ์ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเซี่ยซีหานที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมร้อยแปดเอาตัวรอดในโลกของผู้วิเศษ เขาจะได้ใช้ชีวิตดุจตัวมอดในถังข้าวสารและกลับโลกเก่าเพื่อเจอน้องสาวที่เหลือเพียงหนึ่งของเขาได้หรือไม่